สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็ ออกมานอกสถานที่ครับ วันนี้ไม่ได้ไปสวนหลวงรเก้านะครับ เพราะว่า มาบ้านภรรยาที่นนทบุรีนะครับ ก็อากาศโดยรวมนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แถวนนทบุรีวันนี้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำมากเลยเนี่ยเห็นไหมต้นมงต้นไม้เขียวนะครับ อันนี้ก็สวนสาธารณะของหมู่บ้านนะครับ ก็ บรรยากาศชุ่มฉ่ำดีนะครับ ก็ถ้าตื่นเช้าๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ เดินออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ นะโดยเฉพาะเช้าวันอาทิตย์อ่ะมันทำให้เราสดชื่นนะครับ ในที่โล่งกว้างแบบนี้นะครับ อย่าไปอุดอู้อยู่ในบ้านเนาะ โอเคครับ วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องมือชาเท้าชานะครับ โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ อันนี้อันตรายมาก เพราะว่าเผอิญว่ามีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ว่าเป็นเบาหวานแล้วก็มีมือชาเท้าชา แบบนี้จะหายไหม แล้วทำไมถึงเป็น ก็ต้องบอกงี้ครับว่าอาการมือชาเท้าชาในผู้ป่วยโรคเบาหวานเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเบาหวานนานๆหลายๆปีเนี่ยนะครับ โอกาสน้อยมากเลยที่จะไม่เป็น คือเป็นเกือบทุกคนนะครับ มือชาเท้าชาเป็นเกือบทุกคน เพราะว่า ตัวเบาหวานเองเนี่ยจะทำให้เส้นประสาทที่ปลายมือปลายเท้าของท่านนั้นมีปัญหานะครับ แต่มันจะทีละนิดทีละนิดไม่ใช่แบบวันนี้ดีแล้วพรุ่งนี้แย่ไม่ใช่ มันจะเมื่อสิบปีก่อนดีแล้วมันก็แย่ทีละนิดแย่ทีละนิดแย่ทีละนิด จนรู้สึกเหมือนว่ามือเรากับเท้าเราเนี่ยนะใส่ถุงเท้าหรือถุงมือเนี่ยหนาประมาณสามชั้นตลอดเวลา ถามว่าเอ้ยแล้วมือชาแล้วไงอ่ะชาก็เวลาโดนอะไรก็ไม่เจ็บก็ดีอะเดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันอันตรายมากเพราะว่างี้ครับ มนุษย์เราเนี่ยมีกลไกป้องกันตัวนะครับกลไกป้องกันตัวเนี่ย เมื่อไหร่เราโดนของร้อนเมื่อไหร่เราโดนสมมติอันนี้เป็นแบบหนามทิ่มใช่ไหมทิ่มปึ๊กเราก็ดึงมือออกเพราะมันเจ็บถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามือชาเท้าชาเพราะโรคเบาหวานเนี่ยพอเราโดนแทงเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับเราไม่เจ็บเลยเราไม่รู้สึกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท้าที่เราเดินบางทีเราเดินใส่รองเท้าแตะรองเท้าเปล่านะครับโดยเฉพาะคนไทยนะถ้าเมืองนอกในส่วนใหญ่เขาใส่รองเท้าหุ้มส้นมันหนาวแต่คนไทยเนี่ยไม่ได้ใส่ก็ใส่รองเท้าแตะเดินไปเนี่ย โดนเนี่ยนะครับ หนามทิ่มนะสามวันนะ ยังไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าโดยปกติอ่ะเวลาเราล้างเท้าอ่ะเราก็ไม่ได้ก้มลงไปดูใต้ฝ่าเท้าเราว่ามีอะไรหรือเปล่าหนามมันทิ่มเข้าไปข้างใน พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือเท้าเนี่ยบวมแดงไข้ขึ้นมีหนองไหลออกมาอย่างนี้น่ากลัวอันตรายนะครับมาหาคุณหมออีกทีเนี่ยเท้านี่แดงไปทั้งเท้าแล้วนะครับ เกิดก็คือหนองมันอยู่ในเท้านั่นเองเพราะว่าไม่รู้สึกตัวไม่เจ็บอันนี้อันตรายมากหรือบางครั้งนะครับ เวลามือชาเท้าชาทำอะไรครับญาติก็หวังดีเฮ้ยมือชาเท้าชานี่ประคบร้อนหน่อยจะได้แบบ อ่าเลือดไหลเวียนดีนะครับเอาถุงน้ำร้อนมาวางเลยตรงมือตรงเท้านะครับทิ้งไว้งั้นนะ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งยกขึ้นมามือพองเท้าพอง เพราะอะไรครับ เพราะคนไข้ไม่รู้ว่าแบบนี้มันเจ็บ แบบนี้มันร้อนเกินไปนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ ต้องนอนโรงพยาบาลต้องโดนเล็มเนื้อตายออกบางคนโดนตัดมือตัดเท้า อันนี้อันตรายมากๆ อยากจะให้ระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของมือชาเท้าชาในผู้ป่วยเบาหวาน งั้นถามว่าผู้ป่วยเบาหวานทุกคนต้องเป็นไหม ก็บอกงี้ครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเบาหวานแล้วควบคุมเบาหวานได้ดี ท่านก็ใกล้เคียงคนปกติ โอกาสเป็นก็ต่ำลง แต่ถ้าเกิดท่านควบคุมไม่ดี โอกาสเป็นก็สูงขึ้นนะครับ ก็มีความเสี่ยงมากกว่าคนธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ ก็มีเทคนิคนะครับสำหรับการดูแลมือเท้านะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ แล้วก็ที่มีอาการชามือชาเท้ามากๆ อันดับแรกครับ ไม่ควรที่จะนะครับใส่รองเท้าแตะเดินไปเดินมานะครับ ไม่ควรที่จะใส่รองเท้าแตะ ควรจะใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่รองเท้าหุ้มส้นเวลาเดินออกนอกบ้าน ถ้าในบ้านใส่ถุงเท้าด้วยก็จะปลอดภัย แต่ว่าถุงเท้าต้องระวังลื่นนะครับ ก็จะทำให้โอกาสที่เราจะเหยียบสิ่งของต่างๆเนี่ยน้อยลง การมีถุงเท้าใส่ในบ้านหรือใส่รองเท้าในบ้านเนี่ยก็จะทำให้ปลอดภัยขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ และการอาบน้ำทุกวันอยากจะให้ยกเท้าขึ้นมาดู ถ้าตาคนป่วยมองไม่ค่อยชัด ญาติช่วยดูหน่อยนะครับ หรือว่ามองชัดแต่ว่าก้มไปดูลำบากให้เอายกยกเท้าเนี่ยส่องไปกับกระจก เราก็จะเห็นว่านะครับมีอะไรทิ่มอยู่ใต้ฝ่าเท้าแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคการดูแลเท้าเบาหวานแบบง่ายๆครับผมก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย